ทุกข์ซุอย่าง
คือก็บ่เห็นไทบ้านเฮาสิขยันว่าถ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะมันแต่ละสัตว์
นี่เหรอเขาเอิ้นบ่มีปัญญา
เออนั่นล่ะขยัน
มันบ่แม่นขยันทางกาย
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังเฮ็ดเวียกซุอย่างแต่ก็ทุกข์คือเก่าบัดนั้นว่าไม่มีคนรวยในหมู่คนขยัน ประมาณนี้ <laughs> แต่ก็คือเก่าแต่ก็บ่รวย
เป็นหยังล่ะอีหยังเป็นเหตุให้บ่รวย ทุกคนมีผู้ใดปรารถนาอยากลำบากแต่เป็นหยังมันยังมีคนลำบาก พระพุทธเจ้าเลยสอนให้ชี้ลงไปที่การกระทำเหตุทั้งหมดทั้งมวลก็เลยเป็นหรือภาษาที่เพิ่นเอิ้นง่ายๆคือกรรม กรรมอีหลีบ่มีไผดลบันดาลให้เฮาได้เฮานี่ล่ะดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันซื่อตรงอยากได้บ่ได้หมายความว่าสิได้หลวงตาว่าเพราะหยังบ่เคยสร้างเหตุ แล้วก็บ่อยากได้ก็บ่ได้หมายความว่าสิบ่ได้อีกเด้ <laughs> ถ้าสร้างเหตุต้นนั้นไว้ ถ้าเฮาอยากรวย สร้างเหตุให้ตรงรู้จักให้ เรียนรู้ที่สิเป็นผู้ให้ ใจเฮามันก็สิกว้างขึ้นกว้างขึ้นภพของจิตมันกว้างขึ้นมันก็สิสามารถแนมออกได้ สังเกตเบิ่งบ่ คนเฮาเวลามันทุกข์มันตีบตันเขามันคิดหยังบ่ออกเด้ บางคนเนี่ยสิหาเงินจังได๋เขาฮอดบ่ฮู้เขาสิหาเงินจังได๋ <laughs> เขาก็คือสิคิดออกซ้ำแต่กี้ว่าให้อีใหม่เวลามันอยู่นี่บ่ได้เว้าผู้อื่นเลยล่ะเว้าอีใหม่นี่มันอยู่ลบเมื่อมันก็สิเมื่อแต่กรีดยางเห็นบ่ มันสิคิดออกแค่นั้นมันเคยเฮ็ดหยังมันก็สิเฮ็ดแค่นั้นนี่คือนิสัยหมายถึงว่าอนุสัยของคนแต่ละคน หนูก็เลยว่ามึงบ่เคยคิดกว่านี้บ่กูนี่คิดซื่อๆว่าสิกรีดยางกูก็เมื่อยแล้วเด้เห็นบ่ มันขึ้นอยู่กับวิธีคิด
แต่บางเทื่อ
แล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งมันก็ออกบ่ได้อีหลีเด้เนาะมันก็ออกบ่ได้
แม่น บางเทื่อมันบ่กล้าแหมค่ะ
บ่
ย้านแบบว่าเขาเคยเฮ็ดมาแล้วย้านเขาคิดว่าเฮาบ่ดีเฮาโง่หรือเฮาเฮ็ดผิดแปลกไปซี้มันก็บ่กล้าที่จะออกไป
เอาโง่ก็สิเป็นหยังล่ะเฮาก็ฮู้ว่าเฮาดีบ่แม่นบ่
ตอนนั้นมันบ่รู้แหมค่ะมันบ่รู้มันก็เลยบ่กล้าที่จะออกมา
ไผสิว่าเฮาจั่งใดก็มันมีสิทธิ์ว่าอยู่แล้ว เป็นสิทธิ์ของเขาแม่นพระพุทธรูปตั้งไว้เขาก็เว้าคือเก่า
เฮาตัวเดียวเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืม ก็ญ้อนบ่กล้าแบบนี้แหละเฮ็ดหลายอย่างย้อนไปแล้วเจ้าของก็เมื่อยกับสิ่งการทำ
บางเทื่อมันก็เลยพลาดในสิ่งที่ควรได้ย้อนความอันนี้ของเฮานี่ล่ะปิดกั้นตัวเฮาเอง
ซึ่งเราบ่ได้กล้า อืม
บ่มีไผปิดกั้นเฮาหรอกแม้แต่ความทุกข์ก็บ่มีผู้ใดหยิบใส่ให้เฮาได้แม้แต่ความดีก็บ่มีผู้ใดจับมือเฮาเฮ็ดได้ มันต้องเกิดจากศรัทธาเกิดจากเจตนาความพอใจที่สิเฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา ซ้ำเฮากุมซังคนนี่ล่ะคนที่เฮาซังบ่รู้เรื่องเด้ คือดอกว่าแต่เฮานี่นอนบ่หลับกินข้าวบ่ได้พุ่นเด้
แต่เฮารู้ แต่เฮานี่รู้เด้
แม่น
ซ้ำเฮาคิดฮอดเขานี่คือกัน
เขาก็บ่รู้
กินบ่ได้นอนบ่หลับเขานอนหลับเฉยไปบ่รู้เรื่องรู้ราวเด้คิดเบิ่งที่ไผทุกข์บัดนี้ <laughs>
กับอีก
เฮาเพิ่นมีแต่เอาความรู้สึกไปฝากไว้กับหม้องอื่น
กับอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเป็นเจ้าหนี้เราก็ทุกข์ <laughs> ลูกหนี้บ่ทุกข์
พระเจ้าเพิ่นเลยสิเห็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ บ่ได้ไปหาหม่องอื่นเด้ พระพุทธเจ้าอีหลีก็บ่ได้อยู่อินเดียดอก <laughs> พุทธะอีหลีนี่ อยู่นำเฮานี่ล่ะ
นั่งนั่งอยู่นี่เด้
แต่เฮาแห่งบ่พัฒนาขึ้นสตินี่ล่ะพุทธะ บ่แม่นแนวอื่นเด้
อยาก
เฮาพัฒนาแต่อารมณ์ <laughs> อยากได้อยากมีอยากเป็น
ตอนนี้ความรู้สึกของหนูอยากเห็นของเสือความเทศหลวงตาคือที่หลวงตาว่ามีความอยากเห็นที่คือที่หลวงตาว่าจังซี่ก็มันถูกต้องบ่คะ
อยากเห็นแนวใด
สมมุติว่า หลวงตาว่าการนั่งเบิ่งลมเจ้าของจังซี่เนาะแล้วมันสิเห็นสภาวะต่างๆจังซี่เนาะ
อันนี้มันเป็นผลมันถ้าในเมื่อเฮาอยากเห็นในผลเฮาก็ต้องสร้างเหตุ
เอาเหตุก่อนแต่ว่ามันบ่แม่นตัวกันแม่นบ่ค่ะสมมุติว่าเราอยากเห็นสภาวะต่างๆ
มันก็เป็นธรรมดามันเป็นตัวอย่างถ้าเฮาบ่อยากเฮาสิอยากมาเฮาสิบ่ปฏิบัติเฮ็ดหยัง
บ่
แต่ให้เฮารู้ทันมัน
อ่า บ่เป็นหยังแม่นบ่ค่ะให้เฮาเฮ็ดของเฮาไปก่อน
บ่เป็นหยัง อาการอันใดก็ตามที่มันขึ้นมาเฮาให้เฮารู้จัก มันสิสงสัยก็ได้สิคิดก็ได้สิอยากรู้ก็ได้แต่ว่าให้เฮารู้จักในอาการนั้น
งั้นเฮาเป็นตัวนั้นไป
แม่น แม่น บ่ได้เพื่อที่สิเอาหยังบ่ได้เพื่อที่สิเป็นหยัง แต่ว่ามันเป็นหยังขึ้นมาให้รู้มันโกรธก็ได้มันซังก็ได้ มันเป็นหยังก็ได้แต่ว่าให้รู้ให้รู้จัก
แค่ รับรู้เฉยๆ
แม่น
เหมือนว่าเฮาบ่พอใจจังซี้ก็คือว่าบ่แม่นว่าคันบ่พอใจเคยเห็นว่าบ่พอใจบ่แม่นว่าห้ามคือแต่ก่อนก็สิมีเห็นเด้ว่าอารมณ์เจ้าของบ่พอใจแต่ห้ามว่ามึงอย่าเป็นมึงอย่าเป็นอย่าเป็นจังซี้ค่ะมันเป็นการ
ตัวนั้นก็เป็นคิดอีกตัวนึง
อ๋อมันก็จะเป็นการคิด
มันเป็นควบคุมอยู่แต่ควบคุมด้วยความคิดจริงๆบัดที่นี่ดีบ่ก็ดีเบื้องต้นแต่ว่าถ้ามันแห้งมันเอาบ่อยู่
อืม
ถ้ามันถึงทิฐิไอ้ตัวมึงอย่าเป็นนี่มันสิเอาบ่อยู่มันสิบ่ขึ้นมาเลย
อืม
สังเกตเบิ่งเด้อเพราะว่าหยังมันบ่ได้ประกอบด้วยสติ มันเป็นแค่ตั้งไว้ว่าอ่ะตัวนี้มีสัญญาขึ้นมาเหมือนกับว่าตัวนี้มันเป็นสิ่งบ่ดีมันฮู้อยู่แต่ว่ากำลังที่สิเบรกมันบ่เพียงพอ
อืม
บัดที่เฮาฝึกใหม่เวลามีหยังเกิดขึ้นให้เฮากลับมาหายใจหายใจเข้าลึกๆเฮ็ดจังซี่เรื่อยๆเรื่อยๆบ่ต้องไปเว้ากับมัน
อืม
บ่ต้องไปมึงอย่าโกรธมึงอย่าเนี่ยอย่าไปเว้ากับมัน
อ่า บ่ต้องเลยค่ะ
บ่ต้องไปเว้ากลับมาหายใจอย่างเดียวเลยหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ค่อยผ่อนออกจับอยู่จังซี่อ่ะมันเว้าขึ้นมาตัดไหม
บ่ต้อง อืม
เอาลมตัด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 ไปเรื่อย
คันยังตัดบ่ได้ก็คือยังเบิ่งลมไปอีกต่อไปอีกเรื่อยๆอืม
แม่น ถ้ามันฟุ้งแห้งๆกั้นลมเฮ็ดทุกวิถีทาง บ่แม่นไปนั่งเว้านำมันเด้
นี่แหละค่ะ เว้านี่แหละเป็นอยู่
บาดมาคันมันเว้านำมันสิพาเว้าอยู่เบิดมื้อ นั่งอยู่กลางป่าผู้เดียวก็เว้าอยู่ผู้เดียวเด้ ถ้าเราเห็นลมเขาสิเห็นมันเว้าเด้บัดโอ้ยนั่งอยู่ซื่อมันก็บ่อยู่ซื่อๆนำตัวนี่ก็สิเห็น จักมันไปตำสายตำกว่าผีนั่งอยู่วัดพุ่นมันฮอดกรุงเทพล่ะความคิด
อืม
เคยไปไสมันก็ไปหม้องหั้นแล้วมันมักหม้องนั้นก็ไป ย ฮักผู้นั้นซังผู้นี้อ้อมเวียนอยู่มันนั่นแหละ จักสิเอาจังไดกันแน่ก็เจ้าของ
แม่คะแล้วสมมติว่าเราจับลมไม่ได้เนาะเราว่าพุทโธอย่างเดียวได้ไหม พุทโธไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
มันต้องพุทโธใส่กระล่มเนี่ยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ
ต้องคู่กัน
ไอ้พุทโธนี่เพื่อให้เห็นว่า มันหลุดไปคิดแนวอื่นมันก็สิเห็นได้ง่ายเพราะว่าเฮาให้มันคิดพุทโธ มันหลุดไปคิดเรื่องอื่นปุ๊บมันพุทโธหยุดแต่ถ้าพุทโธอย่างเดียวมันเป็นคิดซื่อๆมันบ่มีกำลังมากพอ ที่สิกำลังสติที่สิเบรก ที่ใส่พุทโธเพราะว่าให้เป็นบาดฐานให้แนมเห็นได้ง่ายว่าถ้าหลุดพุทโธปุ๊บนี่คือมันหลุดไปคิดแล้วจับทางมันแนวนี้ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเฮ็ดอยู่ซ้ำนี่ล่ะบ่ได้เกี่ยวกับหลับตามืนตาอีหยังดอกนั่งอยู่สิก็เฮ็ดเพราะว่าลมหายใจก็มีอยู่ทุกตลอดเวลาระลึกได้ยามใดจำได้ยามใดก็เฮ็ดแต่ว่ายามที่สิเฮ็ดในรูปแบบก็คือ เวลาเฮาว่างเวลาเฮาบ่มีงานเวลาเฮา ก่อนนอนก่อนตื่นจังซี่เฮ็ดให้มันเป็นนิสัยเฮ็ดซุมื้อเดี๋ยวมันสิชินเองเฮ็ดเรื่อยๆระลึกได้ยามใดก็เฮ็ดบัดมันสิเป็นอันเดียวกัน มันสิบ่ได้เข้าบ่ได้ออกมันสิเชื่อมมันสิเป็นอันเดียวกันเลย ความรู้ก็สิรู้อยู่เห็นอยู่ มันบ่คิดหยังมันสิกลับมาลมเองมันก็สิกลับมานั่งหายใจอยู่แวบอยู่แวบเอาแวบมาก็ เป็นหยังน้อ <laughs> คือบ่ไปหน้ามาหลังก็สิว่าอีกเด้บัด
ประมาณนั้นแหละค่ะคือมันไปหน้าแล้วมาหลัง
ดีแล้วคันบ่ไปหน้ามาหลังเลย
แสดงว่ารักอาการแบบนี้ดีแล้ว
แต่ต้องรู้สึกตัวเด้ รู้สึกลมนี่ล่ะ
อยากสนทนาเบิ่ง
อยู่อำเภอใดก็จ้ะ
ไอ้นี่อยู่สุรินทร์กันค่ะ สุรินทร์แต่อยู่อำเภอชุมพลบุรี
อ่ำ
หึ
ชุมพลบุร
ชุมพีลบุรี
อยู่ มันจะเป็น
อันนี้เขาเป็นคนสุรินทร์คนสุรินทร์
คนสุรินทร์
คนสุรินทร์คนสุรินทร์ อันนี้เป็นคนไอ้สารคามแต่มาเฮ็ดงานอยู่สุรินทร์
สุรินทร์กับหลวงปู่ดูล
แต่บ้านอยู่ร้อยเอ็ด
หลวงตาเยือด
ไอ้คนหลายจังหวัด
เราถึงความว่างเนี่ยหลวงปู่เยือนว่า
เออแต่เออละแต่หลวงปู่เยือนนี่ บ่เข้าใจเราเนาะแต่ฮู้ว่าก็
บ่เข้าใจดอกในภาษาเพิ่นเว้ามันเลิก
หลวงปู่เยือนเราเร็วโพดเนาะเรา ก็กิน้
ถาภาษาหนูก็คือถ้าจับลมได้จบแล้ว
จบเลยแม่นบ่คะ
ถ้าอยู่กับลมได้
หลวงปู่เยือนนี่เฮ็ด
ว่างก็อยู่ในหันล่ะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในหันหมดอันที่ว่าอยากได้ผลอยากเห็นคือหลวงตาว่าก็อยู่ในหันล่ะ
อยู่ในร่มนี่แม่นบ่คะ
เหตุมันอยู่ตัวเดียวนี่ บ่ต้องไปเอาความรู้บ่ต้องไปเอาความเข้าใจหยังสร้างเหตุแค่ซ้ำนี่มันสิรู้เอง
แม่นอยู่ดอกเขา
แม่นนั่งเว้ากันอยู่จนเฒ่าก็บ่เข้าใจ
มันเริ่มต้นโดยการล้มนี่แหละรู้สึกเองว่ามัน ง่ายจังซี่นะ แต่กี้ก็พุทโธพุทโธมาอยู่พอแต่มาฟังหลวงตานี่เบิ่งอานาปานสติเนาะก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง บ่ฮู้ดอกว่าเบิ่งลมเบิ่งจังได๋บ่ฮู้แต่พุทโธกับลมมันไปนำกัน
จ้ะ
แต่ในที่สุดพุทโธมันก็หายลมมันก็เหมือนหายไปคือกันนะมันก็หายไปนำกันจังซี่นะก็สงสัยว่าเอามันไปไส
มันไปไสล่ะ
มันก็ไปไสก็บ่ฮู้เอามันไปไสก็กลับมาหายใจใหม่
อืม
แต่ก็เบิ่งแต่รู้สึกว่ามันคือมันมีอิหยังติดขัดอยู่น่ะเพราะแต่เบิ่งลมมาบ่โดนเด้ก็รู้สึกมันโล่งขึ้นก็เลยว่ามันน่าสิตะกี้พุทโธมันเคยคล้ายเฮาย่างก้าวหน้าถอยหลังก้าวหน้าถอยหลังจังซี่แหมบ่ไปไสที่จริงพุทโธในระยะนึงพุทโธก็หายคือกันนะเคยไปอยู่ภาวะที่ นิ่งละบ่มีหยัง มันฮู้แต่ว่าอยู่หัน <laughs> อยู่หันแต่บ่ฮู้อยู่ไส คิดหยังก็บ่ฮู้ว่าคิดหยังแต่ฮู้แต่ว่าอยู่หันก็เลยว่าคิดเล่นๆในหันนะว่านี่บ่นิพพาน แต่คันนิพพานไปแบบนี้บ่เอาดอกรู้สึกว่าจังซั่นมันบ่ม่วนแหมมันนิ่งๆซื่อๆบ่มีหยังบ่มีผู้ใดแล้วเฮาบ่มีครูบาอาจารย์เนาะไปเจอนั่นล่ะก็สงสัยอยู่ในหันคำว่าสงสัยก็บ่แม่นแค่รู้สึกซื่อๆมันว่างมันบ่มีหยัง แล้วโตที่ฮู้นี่มันอยู่ไสคือกันนะ โตนี่บ่มีเด้แต่ฮู้แต่ว่ารับรู้ได้ว่าอุ๊ยถ้าเป็นนิพพานแบบนี้บ่เอาดอก ทิ้งเลยได้ไหมเจนก็ทิ้งเลยประมาณว่าไปบ่รอดก็กลับมาใช้ชีวิต ก็เริ่มทุกข์นะอีกเว้ยทุกข์อีกก็
มันเป็นอาการของสมาธิตัวหนึ่งซื่อ
เอาไหม เอาไหมเข้าวัดไหมเริ่มต้นไหม
ที่เขาว่าไปพ้อว่างแต่ในความเป็นจริงอีหยังไปฮู้ว่างนี่
ฝึกไหม นั่นล่ะ
เขาต้องมากลับมาอยู่กับตัวฮู้
อยากฮู้ว่าไอ้ที่ฮู้ว่าว่างน่ะมันอยู่ไส
เอาถ้ามันอยู่ไสได้มันบ่สิว่าง เหมือนเขา
แต่ถ้าเฮารับรู้ได้
พยายามอธิบายความว่างถ้าอธิบายได้มันบ่ว่างดอก
นั่นแหละ
แต่เฮานี่สติมันบ่วกกลับเห็นบ่ซ้ำโกรธเกิดขึ้นก็ไปเป็นโกรธเนี่ยพอนั่งสมาธิอาการเกิดขึ้นก็ไปเป็นอาการ จริงๆมันต้องฝึกเพื่อที่สิกลับมาเป็นอย่างเพิ่นเอิ้นจังหลัก ความตั้งมั่นจิตตั้งมั่นกรรมฐานเป็นหยังจังต้องมีหลักเป็นหยังจังต้องมีลมเพื่อทวนกลับบัดนี้ว่างมันว่างอ๋อมันก็สิเห็นพอเห็นปุ๊บมันก็สิย้อนขึ้นมันสิเป็นเองบ่แม่นว่าเฮาสิไปเว้านำมันตัวนี้ยังมันเป็นตัวสังขารตัวนี้ดีเอาตัวนี้บ่เอา
นี่ล่ะ นี่ล่ะเฮาบ่มีเฮาบ่ฮู้เลยสิถามไผก็บ่ฮู้คือกันก็ทิ้งตรงนั้นทิ้งความสงสัยไว้ในตัวตลอดว่ามันคือหยังแต่บ่ได้กล้าไปเว้ากับไผนะ เดี๋ยวเขาสิว่ามันเพี้ยนมันบ้าบ่ก็บ่เว้า จน มาได้เจอคลิปต่างๆของ หลวงตาเจอแม่เจิ้นเจอครูบาชายครูบาชายแห่งเว้าเรื่องนี้ถึงเรื่องนี้อ๋อ เฮาเคยเจอแบบนี้มาแล้วแต่เฮาบ่มีปัญญาที่สิไปดักหูมันบ่ฮู้ว่าสิไปไสเฮาก็เลยบ่คิดว่าสิเฮ็ดหยังได้ต่อ
มันไปบ่ได้ดอก มันบ่มีตัวไปมันบ่มีตัวควบคุมมันเป็นของมันเอง
บ่ฮู้มันเป็นเองแล้วก็เป็นแค่ครั้งนั้นแหละ
มันจะเป็นเองก็เป็นยาก
ค่ะ บ่ได้เจออีกเลยนะแต่เฮาก็จำได้ว่ามันเคยเกิด
แม่น
แล้วมีอย่างนึงแม่เจินครั้งแรกที่เคยปฏิบัติธรรม ปรากฏว่าไปก็บ่ฮู้ว่าได้อีหยังดอกแต่รู้สึกว่าพอแต่กลับมาทำงานโดยปกตินี่มันเย็น <laughs> มันเย็นอยู่จั่งซั้นแหละอยู่โดนถามว่าสภาพแวดล้อมเห็นความวุ่นวายเห็นเบิดแต่ในข้างในมันเย็น มันเย็นอยู่ได้โอ้ครอบคลุมได้ตั้งหลายเดือนอีกก่อนหน้านั้นเคยเห็นสิ่งนี้แล้วเรารังเกียจเราซังเราอยากกำจัดมันแต่ปรากฏว่าเราเห็นแล้วเราบ่ได้รู้สึกกับมันแต่มันเย็นอยู่ทางใน แล้ววันนี้ก็บ่ฮู้ว่าจั่งใดแต่ในที่สุดมันก็หายไปคือเก่า แต่ถามว่ากลับไปเจอสภาวะนั้นอีกไหมไม่กลับ ถามว่าโหยหามันบ่ในระยะก็โหยหาแต่ก็ไม่เคยเจอ <laughs> มันคือหยัง <laughs> บ่เคยเจอ
มันบ่คือหยังจ้ะ
แต่อันนั้นเย็นเย็นสบายเย็นคือจัง
เห็นบ่
แส
พอใจเฮาก็เอา
พอใจ
อันใดก็ตาม
แต่บ่เจอแล้วบ่เจอแล้วเดี๋ยวนี้บ่เจอ
มันเป็นแค่ระยะมันเป็นแค่ขางทางเป็นอาการหนึ่งที่เฮาต้องผ่าน แต่เฮานี่หยุดอยู่บ่เซา อันนี้พอใจเฮาเฮาก็สิอยากได้อีก
หยุด อยากได้อีก
พอฟังเฮาฟังนี่บ่พอใจเฮาก็บ่อยากให้มันเกิดอีกจริงๆเฮาต้องฮู้ทันพอใจก็ฮู้จักบ่พอใจก็ฮู้จัก